มาเอาใจสายกระบะ ดีแม็ก กันบ้างค่ะ คันนี้เป็นเจ้า ISUZU D-MAX หนึ่งจุดเก้า เอ็ม นะคะ เป็นตัว Highlander นะ แคปสี่ ยกสูงสีขาวโฉมหน้าหล่อๆแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนนะคะสนใจนะ คันนี้มาในราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เป็นรถปี สองพันสิบเก้า กับเลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลค่ะ ผ่อนเพียงเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ พี่ๆรายได้ สองหมื่นสองพัน สองหมื่นสามพัน นะ จัดไฟแนนซ์คนเดียวได้เลยนะคะ ใครสนใจนะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็ติดต่อได้เลยที่เบอร์ด้านล่างค่ะ ศูนย์ หก สี่ หก หก สอง สอง เก้า เก้า หก ค่ะ เซลแอร์นะคะ ยินดีแนะนำให้คำปรึกษา ไม่ว่าจะซื้อสดจัดไฟแนนซ์ทักสอบถามได้เลย มาค่ะ เดี๋ยววันนี้แอร์นะคะ พาชมเจ้าคันนี้รอบคันเลยว่าได้ออปชันอะไรมาบ้างนะ อันนี้เลอะนะคะ มาฝากระโปรงค่ะ เหลี่ยมสันคมชัดนะ ไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินหรือว่าลักยิบเลยนะคะ เดิมแท้โรงงานเลย อันนี้เป็นรอยเลอะนะคะ ไม่ใช่รอยแบบว่า ไม่ได้ล้างนะ มันมันเลอะเฉยๆนะคะ จอดไว้ด้านนอกนะ ถัดมาค่ะ ไฟหน้านะ โคมสวยโคมใสได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ มีไฟหรี่ไฟเลี้ยวไฟ daytime running light จบเลยนะ แล้วก็ด้านกระจังหน้านะ ได้เป็นสีดำตัดด้วยโลโก้โครเมียม Isuzu แบบนี้เลยนะ เซ็นเซอร์ด้านหน้าสำหรับตัวนี้ สี่ จุดด้วยกันพร้อมไฟตัดหมอกนะคะ คันนี้โฉมหน้าหล่อมากเลยนะ บอกเลยว่าหล่อมากๆนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันต่อเลยว่าคันนี้ได้อะไรบ้างนะ สำหรับตัวล้อค่ะ ได้เป็นล้อใหญ่ๆใหม่ๆแบบนี้เลย ล้อเดิมโรงงานนะ ตัวขอบได้เป็นขอบ สิบแปด ค่ะ ได้ยางบิสโตนสภาพสวยนะ ซุ้มล้ออยู่ในสภาพโปร่งๆโล่งๆ พร้อมใช้งานเลย บันไดด้านข้างนะคะ อยู่ในสภาพสมบูรณ์ไม่แตกไม่หักไม่ร้าวใช้งานได้ตามปกติ กระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นสีขาวตัดด้วยสีดำ มีไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกค่ะ คันนี้ได้เป็นระบบพับปรับไฟฟ้าพร้อมคิ้วกันสาดด้านบนนะคะ ตรงรุ่นเลยนะสำหรับตัวนี้มือเปิดได้เป็นระบบ smart keyless นะ นี่สีโครเมียมนะคะ โอ้โห ภายในอย่างกริบเลยพี่ ภายในค่ะได้เป็นเบาะหนังสีดำสภาพตึงๆ ไม่เหี่ยวไม่ย่น ไม่แตกไม่ร้าวนะคะ นี่แต่งด้วยตะเข็บสีขาวแบบนี้เลย นะ สภาพสวยมากๆนะคอนโซลด้านหน้าค่ะ ได้คอนโซลใหม่ๆ กว้างๆ ใหญ่ๆ แบบนี้เลย แล้วก็นะคะดูนะ นี่ลักษณะเหมือน soft touch แบบนี้เลย แต่งเป็นลักษณะแบบบุหนังนะคะ เป็น soft touch นะ นี่เป็นรอยแบบว่าลายตะเข็บสวยนะคะ นั่งสบายนะคะ เดี๋ยวพาชมโครงสร้างกันนะ หัวน็อตนี่นะไม่มีแกะเลยนะ ไม่มีขยับไม่มีไขพี่ๆได้เดิมแท้เลยเดี๋ยวพาชมโครงสร้างนี่ อันดับแรกเลยโครงสร้างกระดูกงูเดิมโรงงานไม่บิดไม่เบี้ยวไม่คดไม่งอนะคะ สภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะนี่ต้องล้างเพิ่มเติมนะพี่นะ เดี๋ยวหนูล้างเพิ่มเติมให้นะคะไม่ต้องห่วงเลยไม่มีปัญหา ถัดมาสำหรับหัวน็อตนะไม่มีแกะนะคะ ได้เป็นสีขาวมุกเลยนะพี่นะแล้วเนี่ยมองเห็นไหม วิ้งเลยนะคะสติกเกอร์โรงงานนะคะหัวน็อตไม่มีขยับไม่มีแกะ ใหม่ๆแบบนี้ เดี๋ยวพาชมด้านในนะคะตัว ด้านในเบาะนิดหนึ่งนี่เลยเบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำไม่ สภาพสวยนะคะตรงกลางนะ มีจุดพักแขนนี่พร้อมที่วางแก้วน้ำขวดน้ำนะคะแอร์ตอนหลังมีให้นะคะพร้อมจุดชาร์จแบตบอกเลยว่าคันนี้ legroom กว้างนั่งสบายมากๆเบาะอยู่ในสภาพสมบูรณ์สภาพใหม่ๆเหมือนน้องๆป้ายแดงเลยนะคะ มากันต่อค่ะสำหรับด้านท้ายค่ะด้านท้ายอยู่ในสภาพสวยสภาพสมบูรณ์นะคะไม่มีร่องรอยแตกหักร้าวใดๆทั้งสิ้นนะคะ และหนูแจ้งเลยนะซื้อรถที่ Thorauto นะคะมั่นใจได้เลยว่าพี่ๆจะได้รถนะคะเกรด A ไม่ใช่รถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะ นี่มาต่อเลยไฟท้ายได้เป็นไฟท้าย multi reflector แบบนี้เลยโคมสวยโคมใสนะไม่แตกไม่ร้าวมีกล้องหลังพร้อมเส้นกะระยะให้นะคะเซ็นเซอร์ท้ายสี่จุดเซ็นเซอร์แน่นมากๆนะ บันไดด้านท้ายพี่โฟกัสได้เลยนะคะอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะไม่แตกไม่หักไม่ร้าวเลย อ่ะมาดูต่อค่ะสำหรับตัว แม็กไลเนอร์ นี่เลยอยู่ในสภาพเต็มล่องชัดล่องแน่นนะ คือเรียกว่าไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักเลยนั่นเองนะคะหัวน็อตท้ายนะพี่ๆดูได้ไม่มีแกะมะไม่มีขยับไม่มีไขเลยนะคะ แบบนี้เลย พี่จ๋านี่สองฝั่งเลยนะได้เป็นเดิมแท้เลยทั้งสองด้านเลยซ้ายขวา เต็มๆแน่นๆแบบนี้เลยบอกเลยว่าคุ้มมากๆกับราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะมาค่ะเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้เลยสำหรับฝั่งนี้นะอันดับแรกเลยบันไดด้านล่างอยู่ในสภาพสมบูรณ์ไม่แตกไม่หักไม่ร้าวเช่นเดียวกันใช้งานได้ตามปกตินะคะเดี๋ยวชมภายในกัน ภายในคันนี้นะอันดับแรกเลยขึ้นไปเพดานก่อนเลยเพดานไม่มีร่องรอยยันเจิมนะคะสปาเพิ่มเติมให้มีวิทยุตอนหลังมีไฟตอนหลังให้ครบจบแบบนี้เลยนะสภาพสวยเล็กรูมกว้างนั่งสบายนะคะพี่ๆ มาต่อ สำหรับตัวนี้นะลืมแจ้งไปนะมีปลายสปอตด้วยนะคะตัวนี้เป็นเอ่อ บี เอช เอ็ม เขาเรียกว่าเป็นแจ้งเตือนมุมอับสายตานั่นเองนะคะมีการแจ้งเตือนให้ด้วยนะพวงมาลัยอันดับต่อไปเลยค่ะได้เป็นพวงมาลัยนะคะสี่ก้านดีไซน์สปอร์ตแบบนี้หุ้มหนังนะสวยมากๆเลยเป็นพวงมาลัย multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงรับสายโทรเข้าโทรออกได้เลยหน้าจอกลางได้เป็นระบบ touch screen เดี๋ยวขึ้นสตาร์ทรถให้ชมดีกว่า นะขึ้นสตาร์ทรถให้ชมดีกว่าสำหรับคันนี้ นี่ โอ้โห ชึ่งเดียวติดเลยพี่จ๋า นี่นะคะ อันดับแรกหน้าจอนะคะ นี่ได้เป็นหน้าปัดเรือนไมล์แบบนี้นะคะ สวยมากเป็นดิจิตอลนะคะ หน้าจอกลางได้เป็นระบบทัชสกรีนแอร์ขออนุญาตใส่เกียร์ถอยหลังให้ชม นะคะ นี่ อันนี้เป็นเกียร์ถอยหลังพร้อมเส้นกะระยะนั้น แล้วก็มีเสียงเตือนแบบนี้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็คันนี้ได้เป็นแอร์ออโต้ค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ เบรกมือแบบสายด้านล่างตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตดับตัวรถก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปชมกันต่อ นะคะ ตัวนี้นะคะ ด้านขวามือมีปุ่ม Start Stop แล้วก็ปุ่มกันลื่นไถลให้ด้วยนะคะสำหรับแผงประตูฝั่งคนขับค่ะ กระจกไฟฟ้าทั้ง สี่ บานเลย ออโต้ฝั่งคนขับนะคะ มีระบบ central lock ตัวล็อกกระจก แล้วก็จอยสติ๊กปรับเปิดกระจกมองข้างนั่นเองนะคะจะสำหรับเบาะคนนั่งนะคะ ลืมแจ้งไปว่าคันนี้ได้เป็นปรับไฟฟ้า คนขับนะขออภัย ได้เป็นปรับไฟฟ้าเลยค่ะพี่ขาโอ้โห ไม่คุ้มก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะคะ โครงสร้างกันต่อเลยสำหรับโครงสร้างค่ะ ไม่บิดไม่เบี้ยว ไม่คดไม่งอกระดูกงูอยู่ในสภาพสมบูรณ์สภาพสวยนะคะ เดิมแท้เลย แล้วก็นะ เดี๋ยวพาชมนี่ ต่อเลย หัวน็อต ประตู ไม่มีแกะเลยนะคะ ไม่มีไขด้วยแล้วก็นี่พี่ สติกเกอร์ลมยางสติกเกอร์จากโรงงานครบ ครันแบบนี้เลย ป่ะแล้วเดี๋ยวเราไปกันต่อที่ตัวเครื่องยนต์คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี เนาะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงสักครู่หนึ่ง นะห้องเครื่องอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะคะ เดิมแท้โรงงานเลยสภาพแบบนี้นะคะ แล้วก็พวกจุด mark สีเดิมโรงงานนะพี่ๆโฟกัสได้เลยนะ บอกเลยว่าได้รถสภาพเดิมๆไปใช้แน่นอนนะคะ ออกมาจากโรงงานยังไงได้แบบนั้นไปเลย แล้วก็แบตเตอรี่ครบพร้อมใช้งานนะคานแก้มนะ แผ่นเพจครบ นี่นะคะ แล้วก็คานด้านหน้านะคะ ไม่ใช่รถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะ คานแก้มฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ แม้กระทั่งฝากระโปรง นะคะ ไม่มีแกะเลยนะคะ พี่ไม่มีขยับไม่มีไขฉนวนกันความร้อนครบครบ สภาพสมบูรณ์สภาพสวยแบบนี้เลยสำหรับคันนี้ขออนุญาตแจ้งอีกทีนะคะ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า เอ็ม นะคะ เป็นตัว Highlander Cab สี่นะคะ ยกสูง สี่ ประตูนั่นเองนะสีขาวมุกสวยมากๆ มาในราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทได้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า กับเลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น โล ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจคันนี้นะคะ สอบถามได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนะคะ ศูนย์ หก สี่ หก หก สอง สอง เก้า เก้า หก นะคะ เดี๋ยววันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ